เกมเนี้ยไม่มีมันตามเกมเลยตาม
ไม่มันมันมันมีแฟนแฟนบอลในโลกโซเชียล
วี เอ อาร์ก็ไม่ได้มีส่วนใช่ไหม
เขาก็บ่นว่าทำไมจังหวะแรชอันนั้นน่ะมันไม่
ไม่มี
จังหวะแรช
ฟาวล์
ลูกไหน
ลูกที่ลูกที่มันล้มง่ายอ่ะ
มันไม่ฟาวอยู่แล้วอ่ะลูกนั้นอ่ะมัน
เออเขาเขาเขาบ่นกันในโซเชียลอืมว่าแบบ
เหรออ๋อ
ลูกที่ล้มโอ้ลูกนั้นไม่
ว่า
แล้วมันมันเด้งกลับมา
ฟาวล์
เออ
เสียประตูไง
ลูกนั้นไม่ฟาวล์ครับ
มันไม่ฟาวมันล้มง่ายอ่ะมัน
อืม
ล้มง่ายไปหน่อยเนาะ
ลูกนั้นถ้า เออลูกนั้นมันให้ฟาวพี่มันให้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ให้ไม่ได้
มันมันง่ายไปหน่อยอ่ะเออก็อ่ะส่วนฮาลันก็โอ้โหถือว่าหายคาใจไปนะไอ้ไอ้ลูกที่แบบชาร์จจ่อๆครึ่งแรก
อืม ลูกในครึ่งแรกเนี่ยน่าจะเป็นการพลาดแห่งซีซั่นนะ
อืม
เออ
แล้วมันเป็นฮาแลนด์ด้วย
ระดับฮาลันด้วยไง
แต่เขาก็สะใจนะมาได้ครึ่งหลังอืม
เออ ครับ เพ <laughs> ป
อ่ะโอเคสนามเอียงก็ก็ถือว่าจบไปตามคาดแล้วกัน สามหนึ่ง
อืม
นะครับอ่าอ่า
เออจริงๆมันไม่ควรจะสามหนึ่งนะอย่างมันเต็มที่มันก็ต้องสองหนึ่งนะ
เออ
เออ
ไม่ควรจะไปถึง
บอลมันจะอย่างนี้แหละ
แล้ว
สามนะ
เราคิดยังไงมันจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
แล้ว
แล้วไม่ใช่อะไรนะประตูได้เสียแมนยูติดลบอีกแล้ว
เออกลับไปติดลบ
เออ
แล้วทำไมตอนไปเยือนแอนฟิลด์มันเหนียวจังวะพี่ชี่ฮะ
นี่ก็พยายามแล้วก็เอ่อต้องบอกว่าซิตี้คมกว่าลิเวอร์พูลไง
เออลิเวอร์พูลไม่มีลูกยิงแบบโฟเดนลูกเสมอหนึ่งหนึ่งไม่มีนะ
เออถูกปะล่ะเออ
โฟเดนมันทีเด็ดจริง
แล้วตอนตอนนั้นดาร์วินนูนเยสก็ยังเป็นแอนดี้แคโรอยู่
ยังเออยังเป็นยังเป็นดาวินที่แบบไม่ค่อยมั่นใจอยู่นะ
เออ